สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคุกกี้ไอศครีมค่ะ สูตรคุกกี้หอมอร่อย ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้แค่ตะกร้อมือก็ได้คุกกี้อร่อยๆแล้วค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วก็ไปเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกให้มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศา ก็จะวอร์มไฟไว้ที่ 160 องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเนยค่ะ เนยที่ใช้เป็นเนยสดรสจืด เป็นเนยที่มีความอ่อนตัวเล็กน้อยนะคะ ใช้ตะกร้อมือ ตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวค่ะ สูตรนี้จะทำในปริมาณน้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แค่ตะกร้อมือก็ทำได้แล้วค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งและเกลือลงไปค่ะ หากว่าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะก็ให้เราใช้ตะกร้อมือ คนส่วนผสมของเนยและน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ คนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะ ร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมของเนยค่ะ จะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ วันนี้จะใช้เป็นพัดโบกค่ะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายค่ะ สับๆแป้งและเนยให้เข้ากัน คนจนเข้ากันดีก็ให้ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใช้มือนวดส่วนผสมจนเข้ากันดี จับตัวเป็นก้อนและมีความเนียนค่ะ พอได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ให้เราใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ อาจจะใส่ถั่วเพิ่มลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันค่ะ จนส่วนผสมเนียนและเป็นก้อนจับตัวแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะใช้สกู๊ปไอติมตักออกมาแบบนี้นะคะ สกู๊ปไอติมเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เซนนะคะ ตักแล้วก็นำไปวางเรียงบนถาดจนเต็มค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ 150 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 23-25 นาทีนะคะพอคุกกี้เสร็จแล้วก็นำออกจากเตา แล้วก็นำคุกกี้ออกมาพักบนตะแกรงค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ คุกกี้ไอศครีมสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวคุกกี้จะมีความกรอบหอมอร่อย ทานเพลินมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ